สวัสดีค่ะ พบกับช่องหรรษา ชาแนลนะคะ ดูภูเขาสิเขียว ครึ้ม บรรยากาศสวยงามมาก ทุ่งนาบ้านอีสันเด้อค่ะ สวยไหมคะ ทุ่งข้าวค่ะ ทุ่งข้าว สวยไหมคะ บรรยากาศดี ฟ้าหลังฝนนะคะ ฟ้าหลังฝน อากาศดีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ อากาศดีมากๆเด้อค่ะ บ้านอีสันยามแลง จ้า แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวอีฉันจะพาไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ